สวัสดีค่ะ พวกเราคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลไทรงาม
ยังไงในการพัฒนาตำบลบ้างคะ
ครับ พูดถึงคำว่าสตรีของตำบลไทรงาม ส่วนหนึ่ง หน้าที่แรกคือหน้าที่หลักคือการดูแลเลี้ยงดูบุตรและครอบครัว ดูแลครอบครัว ดูแลกะ นอกจากเป็น กำลังสำคัญในการดูแลพื้นฐานของครอบครัวที่เป็น หลักสำคัญในการทำให้ หมู่บ้านเจริญขึ้น ก็มีการรวมกลุ่ม กันในการสร้างอาชีพ ก็จะมีรายได้ส่วนหนึ่งที่มาจุนเจือครอบครัวให้ครอบครัวมีรายได้เพิ่มมากขึ้น มีการจัดเวที ก็ต้องอาศัยสตรี แล้วก็มีการทำ อาหาร น้ำ เลี้ยงผู้ที่มาเข้าร่วมในโครงการสวดเจริญพระมนต์ทั้งพระสงฆ์และ พุทธศาสนิกชน และมีการเป็นแกนนำในการ จัด งานประเพณีงานวัด ทั้ง 4 วัดในตำบลไทรงาม ก็มีสตรีนี่เป็นคน ประกอบอาหารเลี้ยง และก็มีการส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญยืนจันเรืองงาม เป็นหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หน้าที่ของคณะทำงานคือมีการประชาสัมพันธ์ในการรับสมัครสมาชิกสตรีภายในตำบลไทรงามที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป มีการพิจารณาเงินทุนหมุนเวียนแก่สมาชิกผู้กู้ในการนำไปประกอบอาชีพใหม่หรือต่อยอดในอาชีพเดิมของผู้กู้ มีการนำเสนอโครงการขอรับเงินอุดหนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพของสตรีภายในตำบล ซึ่งที่ผ่านมามีการนำเสนอโครงการไป1โครงการ คือการทำวุ้นแฟนซี และยังได้มีการจัดประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในทุกไตรมาส และยังได้ร่วมกิจกรรมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับ อำเภอและในระดับจังหวัด ซึ่งดิฉันได้เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในระดับอำเภอและในระดับจังหวัดด้วย หน้าที่ในการทำงานของดิฉันก็คือเข้าร่วมประชุมและพิจารณากลั่นกรองโครงการต่างๆในระดับอำเภอและในระดับจังหวัดด้วย
การสมัครสมาชิกกลุ่มสตรีของตำบลไทรงาม 1. ตรวจสอบตามทะเบียนราษฎร์หาสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไป 2. ออกไปตามบ้านเพื่อเชิญชวนสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปมาสมัครสมาชิกด้วยความสมัครใจ 3. ประชาสัมพันธ์ตามที่ประชุมและงานต่างๆ ในปัจจุบันตำบลไทรงามมีสมาชิกสตรีที่มีอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 2,000 กว่าคน และได้สมัครสมาชิกไปแล้ว 1,600 คน
การพัฒนาศักยภาพของสตรีตำบลไทรงามมีการฝึกอาชีพ
มีของเราก็จะมีการทำสมุนไพรไล่ยุง ทำปูนแดง ทำขนมกุยช่าย แล้วก็มีการทำลูกประคบเพื่อใช้ในชุมชน
แล้วก็จะมีการทำปลานิลเค็ม หมูแดดเดียว ทำตะกร้าหวายเทียม เส้นพลาสติกสาน แล้วก็จะมีการทำผ้ามัดย้อมซาลาเปา ขนมเปี๊ยะ สลัดโล
งานวัฒนธรรมประเพณีในท้องถิ่น เช่นงานบุญต่างๆ งานบุญงานในตำบล เช่นรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ และงานผ้าป่าข้าวเปลือก และทำบุญแม่ประสบ และมีส่วนร่วมช่วยเหลืองานทำบุญในหมู่บ้าน อย่างเช่น งานศพ งานบวช และงานแต่ง ส่งเสริมกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง สตรี แบ่งปันรัก ปลูกผักปลอดภัย ณ บ้านผู้ช่วย ธนพรดำแพ จุดตัวอย่างของตำบล กิจกรรมพัฒนาสิ่งแวดล้อม ขุดลอกคูคลอง คัดแยกขยะ ทำถังขยะเปียก
อันดับแรกเลยนะคะ ต้องดูจากความน่าเชื่อถือของผู้กู้นะคะ ว่ามีความรับผิดชอบหน้าที่ในการปล่อย ในการรับผิดชอบคือแต่ละเดือนต้องจ่าย ผ่อนชำระแต่ละงวดตรงต่อเวลาหรือไม่ คือความซื่อสัตย์ต้องมีคือต้องมีความรับผิดชอบนะคะ
โทรตามหลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ไปถึงที่บ้าน ร่วมกับเจ้าหน้าที่จังหวัดและอำเภอ ติดตามทวงหนี้ลูกหนี้ แนะนำให้สมาชิกผู้กู้เข้าร่วมมาตรการต่างๆ
ประโยชน์ของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนกับการประกอบอาชีพของสตรีตำบล ไม่ต้องไปกู้ยืมเงินที่ดอกเบี้ยแพง เพราะดอกเบี้ยของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แค่ร้อยละ 0.1 ต่อปี มีงบประมาณให้สำหรับสตรีเพื่อที่จะมาสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้สำหรับสตรีในตำบลเพื่อมีรายได้ประจำและสร้างรากฐานที่ดี เพื่อพัฒนาชุมชนต่อไป
เข้าใจหัวอกลูกผู้หญิง เข้าถึงแหล่งเงินทุน พัฒนาศักยภาพสตรี ขอบคุณค่ะ